สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญพระเจ้าตากนะครับ ของค่ายอดิศรนะครับ ปีหนึ่งสี่นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเหรียญที่น่าใช้อีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นโลหะเก่า ก็เป็นรูปพระเจ้าตากทรงม้านะครับเพื่อนๆด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ของหรือว่าตา ของค่ายอดิศรนะครับ เหรียญที่ผมถืออยู่นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญสภาพเดิมๆนะครับ สวยงามนะครับ ก็ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะเพื่อนๆ เนื่องจากหุ้มอยู่ในกรอบ ก็เลยทำให้ดูยากนะครับมันก็จะสะท้อน ก็ถ้าเราลงกล้องลงไปแล้วเนี่ยบางคนก็จะเรียกว่าบล็อกสายฝน หรือว่าจริงๆก็จะเป็น เส้นที่เกิดจากแกะแม่พิมพ์หรือแม่บล็อกนะครับ ผมพยายามเอียงให้เพื่อนๆดูอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้เพื่อนๆดู นะครับเหรียญสภาพคมสวยนะเพื่อนๆ ในตาม้าเนี่ยก็มีความคมแผงคอม้าก็ จะมีเส้นแตกกระจายเลยนะครับ ผมพยายามจะเอียงให้เพื่อนๆดูนะครับจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งลงมานะครับ หรือบางคนเรียกว่าบล็อกสายฝนนะเพื่อนๆก็เหรียญรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าในความเข้าใจผมเนี่ย ผมก็คิดว่าหลวงพ่อกวยได้ร่วมปลุกเสกแต่บางท่านก็บอกว่า ไม่ได้ร่วมนะครับ แต่ที่แน่ๆก็มีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับหลวงพ่อผาง นะครับ แล้วก็ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี รวมถึงหลวงพ่อเกษมเขมโกที่ผมนับถือเนี่ย นะร่วมปลุกเสกนะครับ ก็ตามประวัติเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ ใต้คลิปนะเพื่อนๆ ก็ลองชมกันดูอีก นิดหนึ่งนะครับ ผมพยายามจะเอียงเหรียญให้เพื่อนๆดูเนื่องจากว่า พระอยู่ในกรอบก็มีการสะท้อนมากนะครับใช้ดูนะครับ เส้นสายฝนหรือว่าเส้นของแกะบล็อกหรือแกะแม่พิมพ์เนี่ย ก็จะมีการวิ่งกระจายลงมาในเพื่อนๆ ทั้งในแนวตรงและในแนวเฉียงนะครับก็จะมีการวิ่งขัดกัน นะครับ เราก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้เนี่ยถ้าเป็นเหรียญใหม่ผมคิดว่า เพื่อนๆน่าจะดูได้ง่ายแต่ถ้าเป็นเหรียญเก่าเนี่ย ก็คงต้องดูที่หูเหรียญ รวมถึงดูยุคของตัวตัดนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดอย่างอื่นประกอบ สำหรับเหรียญนี้ก็ต้องเป็นบอกว่าเป็นเหรียญสภาพเดิมๆนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญที่ได้เดิมมากนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีลายเส้นต่างๆนะครับ วิ่งนะครับ สลับขัดกันนะครับทั้งเหรียญเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอียงให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วนตัวขอบหูเหรียญเองเนี่ยครับก็จะมีเส้นซ้อนนะครับ จะมีเส้นซ้อนที่ขอบนะครับ หูเหรียญก็จะมีความนูนไม่เรียบนะเพื่อนๆนะครับส่วน ลายกระหนกที่หูเหรียญ ก็ต้องมีความ คมชัด นะเป็นระเบียบนะครับ ถ้าเราเอียงลงมาแล้วใต้ท้องม้าเนี่ยหรือที่ ข้าง ขาในของม้าเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเส้นแตกนะเพื่อนๆเส้นแตกเป็นเสี้ยนเดี๋ยวผมจะเอียงให้เพื่อนๆดูนะครับ จะมีเส้นแตกในแนวนอนนะครับวิ่ง นะครับ เพื่อนๆดูนะครับวิ่งในแนวนอนแล้วก็วิ่งในแนวเฉียง ลงมานะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยู่ใน ส่วนที่นูนต่ำที่เพื่อนๆใช้ในการตัดสินใจดูได้ เพราะว่าถึงแม้ว่าพระสภาพใช้มานะครับเพื่อนๆมันก็จะต้องมีรายละเอียดหรือร่องรอย นะครับให้เราเห็นนะครับ ก็ต้องบอกว่าจากการที่ผมลงกล้องเนี่ย พื้นด้านหน้าเนี่ยครับ ทั้งเหรียญเลยนะครับ เป็นเส้นสายฝนวิ่งลงมาเฉียง แล้วก็แนวตรงขัดกันทั้งเหรียญเลยนะครับ มีทั้งในแนวนอนนะครับ ในแนวขวางในแนวเฉียง นะครับ มีหมดเลยครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้เพื่อนๆดูที่ ที่หน้าของ ม้านะครับ ในตาม้าก็จะมีความคมนะเพื่อนๆก็คือที่ลูกตาของม้านะครับ เส้นคอต่างๆนะครับ ที่แผงคอม้าก็จะมีเส้นเสี้ยน นะครับออกมา ถ้าเราลงกล้องลงไปแล้วเนี่ยด้านข้างขอบเหรียญนะเพื่อนๆ ผมจะพยายามเอียงให้ดูนะครับ พื้นด้านหน้าของม้า ขอบเหรียญก็จะต้องมีเส้นซ้อนของเหรียญ นะครับ เครื่องทรงต่างๆนะครับ พื้นที่ม้ายืนอยู่ก็จะต้องมี ความคมนะครับมีความคม จะมีขอบซ้อนเรามาลองดูด้านหลังเพื่อนๆครับ พอเอียงมาด้านหลังนะครับเราก็จะเห็น นะครับ การกระจายการแตกของพื้นเหรียญนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆดูที่หูนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แว่นขยายอันใหญ่ เราจะเห็นว่า ขอบเหรียญด้านบน มีการซ้อนนะครับ เป็นเส้นใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆพื้นเหรียญต่างๆก็ จะคล้ายกับด้านหน้าก็คือจะมีเส้นเสี้ยน ของการแกะบล็อกนะครับดูนะครับขอบ สัญลักษณ์โล่หรืออาร์ม ของค่ายอดิศรนะครับขอบ ก็จะมีเสี้ยนนะครับ รอบๆนะครับรอบๆเดี๋ยวผมจะเอียงให้เพื่อนๆดู ตัวอักขระนะครับ เพื่อนๆดูอักขระนะครับ อักขระทุกตัวที่ผมพยายามจะเอียงให้เพื่อนๆดูอยู่เนี่ย เราก็จะมีเห็นมีเส้นแตกนะครับ เส้นแตกวิ่งชนขอบเหรียญ ส่วนตัวเหรียญเองเนี่ยนะครับ ก็จะมีเส้นซ้อนนะครับ ต้องบอกว่าอักขระด้านหลังเนี่ย ทุกตัวเลยนะครับที่ อยู่รอบขอบเหรียญ วงกลมเนี่ยนะครับ จะมีเส้นแตก นะครับ มีเส้นเส้นวิ่งชนขอบส่วนตัวขอบเองก็จะมีเส้น เส้นซ้อนนะครับแล้วก็มี เส้นแตก เป็นขีดขีดขีดรอบเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอเหรียญที่เป็นเหรียญใหม่ก็จะดูง่าย นะครับ แต่ถ้าเจอเหรียญที่มันเป็นเหรียญสภาพใช้ก็อาจจะดูยากนิดหนึ่งนะครับ ลองดูด้านนี้ครับจะเห็นความคมชัดเลย นะครับตามพื้นเหรียญนะครับ เราจะเห็นเส้นซ้อนนะครับ ขอบสุดของด้านนอกก็จะต้องมีเส้นแตกนะเพื่อนๆโดยเฉพาะมุมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู จากการที่ผมลงกล้องดู เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยครับว่า เสี้ยน ของตัวอักษรที่แตกเกิดจากการปั๊มเนี่ยนะครับ รวมถึงขอบเหรียญเนี่ย จะมีเส้นซ้อน ส่วนขอบด้านนอกเองก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งออกนะครับ อ่าก็จะมีพูดง่ายๆมีเส้นแตก ขอบเหรียญนะครับ ก็นำให้เพื่อนๆชมดูนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่น่าใช้บางคนก็บอกว่า หลวงพ่อกวยไม่ได้ร่วมปลุกเสกบางคนก็บอกว่าร่วม นะครับแต่หลายๆข้อมูลที่ผมได้ดูมาเนี่ย ก็จะเขียนว่ามีหลวงพ่อกวยอยู่ด้วย แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆถึงแม้ หลวงพ่อกวยจะได้ร่วมปลุกเสกหรือไม่ก็ตาม แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่น่าใช้อีกหนึ่งเหรียญเลยครับเหรียญรุ่นนี้ ดูนะครับ ที่ขอบอาร์มต่างๆนะครับชอบมาก่อน นะครับที่พื้นเหรียญ ก็เป็นโลหะเก่าเพื่อนๆก็จะมีเส้น วิ่งในแนวในแนวนอนนะครับ ตัวสุระอุตัวสุระอุเองก็ คำว่าสระบุรีเนี่ยนะครับ ก็จะมีสระอุ วิ่งชนขอบเหรียญ ถ้าเพื่อนๆเจอเพื่อนๆพบก็ดูกันให้ดีนะครับเพราะเหรียญรุ่นนี้ก็มีเก๊ออกมานานแล้ว นะครับในตาของพระเจ้าตากก็จะต้องมีความคมชัดนะครับ ดูนะครับเครื่องทรงต่างๆของม้าหรือของพระเจ้าตากเองก็ดี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามครับ ขอบคุณครับที่รับชม